สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนแฮงค่ะ ต้นไม้เริ่มตายแดดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นไม้งามๆ พอเจอแดดก็ใบกรอบแห้งหมดค่ะ ยามใดน้อฝนสิตกลงมาแน่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศต้นไม้ถืกแดดค่ะ เหี่ยวแห้งตามกาลเวลาค่ะ ถ้าบ่มีฝนมาต้นไม้ก็แห้งหมด หดน้ำก็บ่ซื่นค่ะ หดน้ำก็บ่ไหว น้ำประปาหมู่บ้านบ่ค่อยไหลค่ะ น้ำคลองเพิ่นก็บ่ปล่อยมาค่ะ รู้สึกว่าปีนี้แล้งแฮงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศไปตามๆ กันนะคะ ว่าฝนบ่ตกเฮ็ดให้ต้นไม้เหี่ยวตายไปเลยค่ะ นี่ก็สับปะรดพันธุ์ม้าลายเด้อค่ะ กรอบหมดค่ะ ใบเพิ่นแห้งแฮงค่ะ หมากผู้หมากเมียก็แห้งหมดค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมียก็แห้งกรอบค่ะ ขาดน้ำค่ะ ปีนี้เฮ็ดให้ต้นไม้ขาดน้ำไปเลยจ้า ด้านนี้ก็ต้นฝรั่งเด้อค่ะ ต้นฝรั่งหลังจากเก็บหน่วยแล้วค่ะ ต้นเขาก็แห้งค่ะ บรรยากาศดินแห้งหมดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะคะ ว่าต้นไม้กรอบแฮงส่ำใด อากาศร้อนส่ำใดเนาะบ้านเฮา แต่ก่อนบ่เคยร้อนปานนี้เด้ค่ะ พอมาปีนี้จั่งใดจั่งร้อนแฮงค่ะ นี่ค่ะ พวกบอนสีต้นไม้ด่างเสียหมดเลยค่ะ ไม้ด่างเป็นไม้ประดับ เสียหมด มันเหี่ยวแห้งไหมคะ นี่ค่ะ ต้นนี้สิบ่ค่อยแห้งปานใดค่ะ เพราะว่าสิอยู่ในฮ่มค่ะ อยู่ใต้ชายคาบ้านค่ะ ค่ะ บ่ค่อยเสียหายหลายปานใดค่ะต้นนี้ ค่ะ ฝั่งนี้ แดดหลาย ดอกก็บ่งามค่ะ เขาถืกแดดหลาย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายสมัยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ